มาชมอากาเว่ปากนกแก้วด่างฮาร์ฟแล้วก็ ด่างกลางนะคะ สวยมากนะคะ ก็อากาเว่ด่างขอบธรรมดา แต่ตัวนี้เขา เขาจะด่างฮาร์ฟนะคะหาด่างฮาร์ฟ เห็นไหมใบจริงด่างฮาร์ฟ แล้วก็ด่าง กลาง นะคะ มีสวนอากาเว่นะคะ เราเลี้ยงอากาเว่มากมายแล้ว เราเป็นคนชอบต้นไม้ค่ะทุกท่าน อันนี้ด่างลายทางกลางใบน่าจะเป็นเส้น เห็นไหม ทุกท่านเห็นไหมจะเป็นเส้น นะ เราก็จะชมฟอร์มของน้องสวยทุกต้นนะคะ สวยทุกต้นนะคะ ฟอร์มสวย นะคะ อันนี้จะด่างเห็นไหมเป็นริ้ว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 สวยมาก นะคะ อันนี้ก็สวยอันน้องนะสวย เราก็จะมีตัวช่วยเลี้ยงอากาเว่ด้วยนะคะ